สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะจะออกมารีวิวผลิตภัณฑ์หนึ่งนะคะ ที่เป็นครีมยี่ห้อดังทางภาคใต้อะเป็นแบบ เป็นครีมขวัญใจของสาวมุสลิมทางภาคใต้นะคะ เพราะว่าเหมือนนานะเห็นกลุ่มลูกค้าหลักๆของผลิตภัณฑ์อันเนี้ย จะอยู่ทางภาคใต้แล้วคือจะขายดีมาก แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผลิตภัณฑ์เนี้ยมันผลิตที่ภาคใต้หรือที่ไหนนะคะ แต่ว่าข้างกล่องเนี่ยมันเขียนว่า ผลิตที่สระบุรีนะคะ อันนี้โรงงานจะอยู่ที่สระบุรี แต่คือภาคใต้เนี่ยคือดังมาก คือสาวๆ เราจะเห็นแบบพรีเซนเตอร์หรือผู้ใช้หลักๆเนี่ยจะเป็นทางใต้เลยนะคะ จะเป็นสาวที่คลุมผ้าฮิญาบนะคะ ผ้าคลุมผมนะคะ ก็เลยสงสัยว่า เอ๊ะ มันต้องมีดีอะไรเนาะทำไมถึงเขาถึงต้องมาใช้ครีมอันนี้กันนะ แล้วก็แทบจะทุกร้านใน แอปช้อปปิ้งสีส้มนะคะ แทบจะทุกร้านเลยก็คือขายได้แบบหลักพันขึ้นนะ หลักพันชิ้นอะ ทุกร้าน แล้วร้านหลักๆ ก็จะอยู่ทางแบบทางภาคใต้แบบกระบี่ นครศรีธรรมราช ภูเก็ตอะไรแบบเนี้ย คือจะเยอะมาก แล้วก็มีร้านหลักๆ ที่นันสั่งก็คือจะเป็นร้านที่มาจาก กรุงเทพนะคะ อันเนี้ยร้านเนี้ยก็ขายแบบเป็นหลักหมื่นชิ้นน่ะ ก็คือขายดีมาก แล้วเราก็เลยสงสัยว่า เอ๊ะ คือมันดีขนาดนั้นเลยเหรอ คือคนซื้อใช้ขนาดนี้เลยเหรอ เราก็เลยไปหาข้อมูลในพวกอินเทอร์เน็ต พวกพันทิป พวก YouTube อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจะมีให้ข้อมูลในการใช้ผลิตภัณฑ์อันนี้น้อยมาก ก็เลยเป็นเหตุผลหนึ่งที่ว่าทำไมนันถึงออกมาทำคลิปคลิปนี้นะคะ เนาะ อ่ะโอเค เข้าเรื่องเลยละกันนะคะ ก็ผลิตภัณฑ์ที่นันซื้อมาก็จะเป็นยี่ห้อนี้นะคะ ไว้ ขอโทษ อันนี้นะคะจะเป็นยี่ห้อลิเดียนะคะ ไม่มีสปอนเซอร์เนาะ นันซื้อมาในราคา 200 กว่าบาทนะคะ ก็ ที่ซื้ออันนี้เพราะว่า หนึ่งแหละอยากหน้าขาวแล้วก็อยากหน้าใสเนาะก็ตรงกับสรรพคุณของผลิตภัณฑ์อันนี้นะ อันนี้ก็คือสรรพคุณเขาเขียนไว้เลยว่าช่วยรักษาผิวหน้า รักษาสิวทุกชนิดฆ่าเชื้อสิว ช่วยรักษาฝ้ากระจุดด่างดำหน้าหมองคล้ำจากแดดดำกรรมพันธุ์หรือแพ้สารนะคะ แล้วก็ยังช่วยผลัดเซลล์ผิวที่คล้ำจากการโดนมลภาวะต่างๆ ออก เผยผิวขาวใสภายใน 2-4 สัปดาห์นะคะ อันนี้ก็เขาเขียนไว้แล้วก็ขึ้นอยู่กับผิวด้วยเนาะผลิตภัณฑ์คือกล่องอะ น่ารักสำหรับใครที่ชอบสีชมพูนะคะ ก็คือถูกใจเนาะซึ่งนันเนี่ยก็คือ first impression เลยถูกใจมากคือกล่องสีชมพู ชอบค่ะ ชอบสีชมพูเนาะแล้วข้างในก็ ประมาณนี้นะคะ มี 2 อันเนาะมีฝาสีชมพูแล้วก็ฝาสีขาวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในนะคะ เขาจะเขียนไว้เลยนะว่า ก็เขาเรียกอะไรตลับไหนใช้ยังไงนะคะ จะเขียนไว้เลยเนาะ อ่ะมาดูอันแรกนะคะ อันแรกจะเป็นตลับสีขาว ตลับสีขาวเนี่ยน่าจะเป็นกรดผลไม้ AHA นะคะ สูตรเข้มข้นเนาะเขาบอกว่าให้ทาตลับอันเนี้ยบางๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อครีมข้างใน นะคะ ก็จะเป็นเนื้อครีมสีใสๆนะคะ อันนี้ เห็นไหมเป็นใสๆนะคะ กลิ่นเหมือน ลิปแม่เลียบอะคือใครเคยใช้ลิปที่ทาปากของแม่เลียบอะที่เป็นตาสีเหลืองอ่อนอะคือใช่เลย คือกลิ่นคือคล้ายมาก นะคะ คล้ายมากๆ แล้วก็อ่ะ คือทาไปแล้วคือนั่นน่ะลองอันเนี้ยคือลองใช้แล้วนะเมื่อคืนก็คือทาไปแล้วหนึ่งครั้งนะคะไม่เกิดอาการแพ้หรือคันหรือยุบยิบอะไรเงี้ยไม่มีนะคะ แต่อันเนี้ยทาแล้วรู้สึกหรือนั้นรู้สึกคนเดียวไม่รู้อันนี้คือแบบเป็นรีวิวนะก็คือรู้สึกว่ามันจะออกแบบ หนักๆหน้านิดนึงคล้ายๆกับเวลาเราเอา วัสลีนอะมาทาหน้า คล้ายๆนะอันนี้คือคนอื่นไม่ทราบนะแต่ว่าของนั้นคือเป็นคือแบบนั้นเลยแต่ว่าไม่ได้แย่นะคือแบบทาแล้วก็อ่ะโอเค รู้สึกว่าเหมือนมีอะไรเกาะหน้านะคะแต่ทาบางๆนะคะอันนี้คือเขาให้ทาบางๆทั้งสองอันเลยนะ โอเคอ่ะอันนี้ไม่ได้หนักมากนะคะ ส่วนอีกอันนึงเขาก็บอกว่าอันนี้เป็นตลับสีชมพูนะเขาจะเขียนไว้เลยว่าตลับสีชมพูเนี่ยทาบางๆไม่ต้องหนามากหรือใช้แค่แต้มบริเวณที่เป็นสิวนะคะบริเวณที่เป็นสิวเท่านั้นยกเว้นรอบดวงตานะคะ ก็ข้างในเนี่ยจะเป็นสีเหลืองเข้มๆแบบนี้นะคะ กลิ่นมันแบบอ่อนๆอะคล้ายๆอะไรอะ เอาพูดตรงๆนะทั้งสองอันเนี้ยกลิ่นเหมือนแม่เลียบอะ แต่มันก็มีกลิ่นยากลิ่นอะไรสัก อันนึงคือไม่ได้เหม็นหรือไม่ได้แบบ คือกลิ่นอ่อนๆอ่อนๆหอมๆดอกไม้แหละมั้งน่าจะเป็นกลิ่นดอกไม้อันเนี้ยคือเป็น ขมิ้นสดนะคะ ขมิ้นสดอันเนี้ยเขาบอกว่า มันจะช่วยให้ผลัดเซลล์ผิวน่าจะอันนี้แหละน่าจะผลัดเซลล์ผิวลดสิวอะไรเนี่ยน่าจะอันนี้นะคะเพราะว่าอันเนี้ยเขาให้แต้มบริเวณที่เป็นสิว ได้นะคะ อันนี้ก็ทาไปแล้วบางๆไม่ได้รู้สึกคันหรือแสบหรืออะไรนะคะอันเนี้ยทาบางๆเหมือนกันนะ ถ้าเทียบกับทาอันเนี้ย อันเนี้ยรู้สึกกว่าเยอะเลยนะคะ เพราะว่ามันจะออกแบบ หนักๆหน้ามันๆหน่อยนะคะ แต่มันก็ซึมเร็วนะ ส่วนอันเนี้ยคือซึมเร็วมาก นะคะ หน้าก็จะออกเวลาทาแล้วหน้าก็จะออกเหลืองๆนิดนึงเนาะเดี๋ยวไม่เชื่อเดี๋ยวทาให้ดู เอาตรงไหนดีเอาตรงนี้ละกันนะคะ เนี่ยสมมติทาบางๆใช่ไหมมันก็จะแบบ แอบเหลืองๆนิดนึงนะคะ เห็นปะมันก็แบบต่อให้เราทาแบบ เห็นนะมันก็จะแอบแบบ เหลืองๆนิดนึงนะคะ แต่เราทาก่อนนอนเนาะเราไม่ได้ทาทั้งวันนะคะ คือเราทาก่อนนอนเนี่ยก็จะประมาณนี้นะเกลี่ยดีๆก็อาจจะก็หายไปเนาะแต่ก็ยังมีแบบเหลืองๆนิดๆนะมันก็จะไม่มีอะไรนะ โอเคกลิ่นก็ เบาๆนะคะกลิ่นเบาๆเนาะอันนี้ก็จะมารีวิวหน้าแบบวันแรกที่ทาคืนแรกที่ทานะคะ คือทาไปนันทาประมาณตอนจะนอนเนาะ 2 ทุ่มนะคะ นี่ก็จะเป็นซิว ที่ทาเพราะว่าอยากแบบหน้าใสเนาะเพราะว่าเขาบอกว่าใสแบบภายใน 1-2 สัปดาห์ แล้วก็ลองดูนะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยว อีก1อาทิตย์นันจะมารีวิวใหม่นะคะ ว่าใช้ดีหรือเปล่าแล้วหน้าเป็นยังไง แล้วก็เดี๋ยวเราจะลองหยุดใช้ด้วยนะคะว่า สิวเนี่ยมันจะเห่อหรือเปล่านะคะ คืออันนี้ไม่ได้ทารองพื้นนะ ไม่ได้ทารองพื้นนะคะ ก็คือ ทาแค่กันแดดเนาะกันแดดเฉยๆนะคะ โอเคประมาณนี้ วันนี้ก็พอแล้วนะคะสวัสดีค่ะ